มาครับมาครับเพื่อนๆมาแกะที่2กันดีกว่านะครับแกะที่2ในวันนี้นะครับนี่องค์ที่2มาแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาแกะทั้งหมด2แกะด้วยกันแกะแรกคือ ขุนแผนแกะที่2คือลูกอมนะครับครูบาหยัด ครูบาหยัดนี้เราจะเอามาเพิ่มเติมนะฮะนี่เลยครับเพื่อนๆดูสิครับ กล่องเล็กสวยงามกระทัดรัดเป็นลูกอมนะฮะวันนี้เราจะมาแกะขุนแผนหลวงปู่บุญจันทร์กับครูบาหยัดนะครับผมครูบาหยัดนั่นก็โด่งดังมากในลำปางและก็ภาคเหนือเรานะครับตอนนี้เป็นกระแสนิยมมากเลยทีเดียว ผมจัดมาแล้วนะครับตอนนี้ มากกว่า70ลูกสิ มากกว่า70เม็ดด้วยกันมาครับเรามาดูกันว่าแกะแล้วจะได้อะไร เริ่มแรกผมจะแกะนี้ก่อนเลยนะครับขุนแผนนะครับผมลุยกันไปครับเพื่อนๆไป